ครับ เครื่องเปิดอาหารเม็ด สายพานหลุดอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ ก็ ช่วงนี้หลุดบ่อยครับ เมื่อเดือนก่อนก็หลุดครับ แต่ว่าเราทำเองไม่ได้นะครับ ต้องให้ช่างเข้ามาทำให้ เพียงแต่เราบอกเถ้าแก่ไว้ว่า ตอนนี้ สายพานหลุด เวลาหลุดปั๊บนี่เราไม่ต้องเปิดเครื่องต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่างเขาจะ มัน จะยาวครับ ตำแหน่งของที่หลุดอ่ะมันจะหลุดยาวครับ ถ้าหลุดแล้วก็ปิดเครื่อง เครื่องจะหยุด เรามีหน้าที่แจ้ง เถ้าแก่อย่างเดียวครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเห็นครับ สายพานอาหารเม็ด ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องเปิดอาหารเม็ด ใส่รถเข็นก่อนครับ แล้วก็ตักให้น้องวัว แต่ละคอกกินกี่กิโลกี่กิโลเราก็ต้องรู้ครับ ว่าคอกนึงมี5ตัวให้มันกินกี่กิโล เราทำทุกวันเราก็ต้องรู้ครับ ว่าจะให้กินกี่กิโลครับ เพราะว่าเครื่อง อาหารเม็ดก็ใช้ไม่ได้ครับอัตโนมัติ นี่ครับ เราก็ต้องใส่รถเข็นเข็นให้มันก่อนครับแก้ขัดไปก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าช่างเขาจะมาตอนไหนครับ ช่วงนี้อากาศหนาวจัดครับช่างเขาไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่อากาศหนาว ถ้ามาก็กว่าจะมาก็บ่ายๆ พอช่วงมื้อเที่ยงเราก็ต้องใส่รถเข็นเข็นให้ หลุดบ่อยครับ ระบบอัตโนมัตินะครับถ้า สายพานหลุดปุ๊บ จะมีสวิตช์1ตัวครับ น่าจะเป็น limit switch ครับตัวดำๆนะครับ มันจะตัดทันทีเลยครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้มัน เกิดความเสียหายมากกว่านี้ครับ limit switch จะตัดทันทีเลยครับ นี่ครับตัวดำๆนี่ครับนี่ limit switch ตัดไม่ให้เครื่องทำงานนะ ตัดมอเตอร์ครับ การทำงานของมอเตอร์ไม่ให้มันหยุดหมุนครับ ไม่อย่างนั้นถ้า ทำงานต่อไป ไอ้จุดที่มันขาดอ่ะ มันจะยาวครับ เดี๋ยวช่างเขาก็มีการ ดึงตัดต่อของเขาแล้วครับ ทีมงานเขา วันนี้ก็อากาศหนาวจัดเหมือนเดิมครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวทำงานต่อก่อนครับเพื่อนๆโชคดีมีชัยนะครับผม